สวัสดีครับทุกคน อัปเดตกันนะครับกับเรื่องราวของ BABYMONSTER PHARITA คลิปนี้เราจะมาพูดถึงน้องแพรกับรูปสวยๆที่เสิร์ฟให้ได้ดูกันเป็นรูปเซลฟี่กับกระจกด้วยกล้องดิจิตอลสวยน่ารัก feel แบบสาวผมบลอนด์สาวอินเตอร์สาว LA นะครับมีความ inner ที่ดีมากๆแฟนๆบอกว่า PHARITA เนี่ยผมสีนี้จะแต่งตัวแบบไหนจะทำอะไรมันก็ไว้ดีหมดเลยมันดูเลิศมันดูเก๋มันดูเป็นสาว taste ดีเป็นมาดามริต้าเป็นสาว LA เหมือนผมบลอนด์ตั้งแต่เกิดแค่ยืนถ่ายรูปหน้ากระจกด้วยกล้องดิจิตอลแบบไม่ได้มีฟิลเตอร์อะไร PHARITA ก็ดูสวยฉ่ำแต่ตอนนี้น้องแพรเนี่ยก็เสิร์ฟรูปให้ได้ดูกันพร้อมกับมีรูปภาพดอกไม้ที่ได้จากงานคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยด้วยนะครับเป็นกุหลาบที่สวยแล้วก็น่ารักเหมาะกับมาดามริต้าที่สุดเลยดอกกุหลาบดอกนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปก็คือได้มาจากคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยนะครับโดยมีคนเนี่ยเอามาให้น้องแพรดูเหมือนว่าจะเป็นพี่ภูวินที่เอามาให้เป็นของขวัญแล้วก็เป็นของให้กำลังใจน้องแพรกับการมาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยความพี่น้องจาก RIS นั่นเองนะครับแล้วก็มีแก๊งเพื่อนของ PHARITA เนี่ยมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยด้วยความน่ารักนี้ทางร้านดอกกุหลาบเนี่ยเขาก็มาลงเอาไว้เหมือนกันนะครับเป็นรูปภาพเต็มๆเลยของกุหลาบช่อใหญ่ช่อโตที่มีความสวยมากและเขาก็บอกว่าอันนี้เนี่ยคือ only สำหรับริต้าคนเดียวเท่านั้นด้วยนะครับสวยเป๊ะสวยปังกุหลาบช่อนี้เหมาะกับน้องแพรมากจริงๆและเมื่อพูดถึงแก๊งเพื่อนของ PHARITA แล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนๆเนี่ยบอกว่าน้ำตามาเลยทีเดียวเมื่อคำพูดของเพื่อนสนิทจาก PHARITA ส่งตรงมายังน้องแพรตอนที่ได้ไปดูคอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกของ PHARITA นะครับเพื่อนสนิทของน้องแพรคนนี้เนี่ยได้บอกว่า6ปีที่แล้วหรือว่าใน6ปีที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยยังไปดูคอนเสิร์ตของ Blackpink กับน้องแพรอยู่เลยตอนนั้นก็มาที่ Impact นี่แหละมาด้วยกันแหวกผู้คนมากมายเพื่อที่จะมาดูคอนเสิร์ตของ Blackpink แต่ในตอนนี้ค่อนข้างรู้สึกเหงาในเมื่อวานที่ผ่านมาเพราะว่าไป Impact เหมือนกันไปดูคอนเสิร์ตเหมือนกันแต่ไม่มีน้องแพรเนี่ยอยู่ข้างๆเพราะว่าน้องแพรอยู่ข้างบนเวทีมันเป็นความรู้สึกของเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันทำอะไรมาด้วยกันตลอดและในวันนี้เนี่ยเราไม่เห็นเพื่อนของเราประสบความสำเร็จมากๆในที่ที่เคยมาด้วยกันในที่ที่เคยมาเต้นมาสนุกด้วยกันแต่ว่าตอนนี้เรามาในคอนเสิร์ตของเพื่อนถึงแม้จะไม่ได้ยืนอยู่ข้างกันแต่เราได้เห็นเขาอยู่บนเวทีนะครับมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบน้ำตามาเลยลูกมันน่ารักมากๆขอบคุณเพื่อนคนนี้ที่คอย support PHARITA มาโดยตลอดและก็ยังจะ support น้องแพรแบบนี้ต่อไปความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้ PHARITA เนี่ยโชคดีมากที่มีเพื่อนรักเพื่อนซี้คนสนิทที่คอย cheer up น้องแพร ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาหรือว่าทุกๆวันก็ตาม นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนๆพูดถึงกันด้วยก็คือ น้องแพรเป็นคนบ้านใดนั่นเองนะครับ ในคอนเสิร์ตเนี่ยเขาบอกให้เด็กๆเบมอนเนี่ยเล่นต่อไปถึงเที่ยงคืนนั่นเลย แฟนคลับไหวยังไงก็เชียร์สนุกอยู่แล้ว แต่ PHARITA บอกว่าฮะเที่ยงคืนเหรอ เที่ยงคืนเลย เที่ยงคืนบ่ไหวเด้อเที่ยงคืนบ่ไหวเด้อแฟนๆก็แซวกันกลับนะครับหัวเราะกันทั้งคอนเลย
เที่ยงคืนเที่ยงคืนเที่ยงคืนมาไวเลย
บอกว่าน้องแพรลูกเป็นคนบ้านไหนเนี่ย มาดามริต้าเป็นคนบ้านไหนพูดแบบนี้มาเลยน่ารักมากๆนะครับเที่ยงคืนบอไวเดอร์ PHARITA บอกแต่ว่ารอบ 2 ของคอนเสิร์ตครั้งหน้าทุกคนมาจอยกัน PHARITA มาแน่ BABYMONSTER มาไทยอีกแน่นอน นี่ก็เป็นความน่ารักของ PHARITA ที่เรานำมาแชร์มาเสิร์ฟกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะทุกคน 안녕.